ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูโมอีกครั้งนะคะในคลิปวิดีโอที่ 4 ของหน่วยการเรียนรู้เรื่องโครงสร้างและหน้าที่ของพืชดอกนะคะ วิชาชีวะม.5 หัวข้อที่ 4 เนี่ยเราจะมาดู ถึงการลำเลียงน้ำแล้วก็ ธาตุอาหารของพืชนะคะ จะมาดูวิธีการลำเลียงน้ำและธาตุอาหารของพืช เวลาที่เรา ศึกษาพืชเนี่ยเราก็รู้แล้วเนาะว่าพืชเนี่ยมัน มีการเคลื่อนที่ของน้ำเนี่ย ตั้งแต่ รากขึ้นไปสู่ลำต้นใช่ไหม ทีเนี้ยเราก็ จะมาดูซิว่าการเคลื่อนที่ของน้ำเนี่ย มันเริ่ม เข้าสู่ ต้นได้อย่างไรนะคะ มันก็มี2วิธี มีวิธีแรกก็คือแบบ อะโปพลาส แบบที่2คือแบบซิมพลาสนะคะ แบบอะโปพลาสนะคะ ให้เรามอง ในรูปภาพเนี่ยให้ดูเส้นสีแดง นี่นะคะ นี่คือแบบอะโปพลาส ส่วนแบบซิมพลาสคือสีน้ำเงิน นะคะ แบบแรกอะโปพลาสนะคะ น้ำในดินเนี่ยมันจะเข้าสู่ รากนะคะ ผ่านชั้น คอร์เทกซ์นะคะ เริ่มจากขนรากก่อนนะเนาะ เข้ามาแล้วมันก็จะเข้าสู่ชั้นคอร์เทกซ์ก็คือตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ เคลื่อนที่ไปยัง endodermis นะคะ ข้างในนี่นะคะ แล้วค่อยเข้าสู่ซ่อไซเลมอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งแบบอะโปพลาสมันจะ เคลื่อนที่จากเซลล์หนึ่งไปยังอีกเซลล์หนึ่งนะคะ ทางผนังเซลล์นะคะ ดูเส้นสีแดงนะเข้ามา มันก็จะเลาะไปทาง ผนังเซลล์หรือเรียกว่า ช่องว่างระหว่างเซลล์นะคะ เนี่ยค่ะ ผ่านทางช่องว่างระหว่างเซลล์ น้ำเคลื่อนที่ผ่านนะคะ ถ้าแบบแรกอะโปพลาสน้ำ เคลื่อนที่ ผ่าน ช่องว่าง ระหว่าง เซลล์นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบซิมพลาสให้เรามาดูที่เส้นสีน้ำเงินบ้าง นี่เนาะเส้นสีน้ำเงินนะคะ น้ำมันจะเคลื่อนที่ผ่านจากเซลล์หนึ่ง ไปยังอีกเซลล์หนึ่งเนี่ย ทาง ไซโทพลาซึม พลาสโมเดสมาตาแล้วก็เยื่อหุ้มเซลล์นะคะ ก็คือพูดง่ายๆคือมันทะลุไปเลย เห็นไหม แบบซิมพลาสคือน้ำเนี่ยมันทะลุไปได้เลยนะคะ ก่อนเข้าสู่ไซเลม ทะลุตรงๆไปเลยค่ะเนี่ย ผ่านตรงไซโทพลาซึมไปเลยค่ะ ปึ้งไปเลย ถ้าเป็นแบบอะโปพลาสมันก็จะมีการเคลื่อนที่แบบซอกแซกซอกแซกซอกแซกผ่านทางช่องว่างระหว่างเซลล์ใช่ไหม แต่ซิมพลาสคือฟืด เข้าไซเลมได้เลย นะคะ อันนี้ก็จะน้ำเคลื่อนที่แบบซิมพลาสก็คือ ผ่าน ไซโทพลาซึมนะคะ พลาสโมเดสมาตานะคะ พลาสโมเดสมาตาคืออะไร ก็คือช่องว่างที่มันเล็กมากเลยนะคะ อยู่บนผนังเซลล์นะคะ มันจะเชื่อมเซลล์ที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะ เอาไว้ขนถ่าย สิ่งต่างๆนะคะ น้ำอาหารฮอร์โมนพวกนี้เนาะ เป็นช่อง ที่เชื่อมเซลล์ต่อกันนะคะ อยู่บนผนังเซลล์นะ ผ่านไซโทพลาซึม พลาสโมเดสมาตา แล้วก็เยื่อหุ้มเซลล์ ก่อนเข้าสู่ไซเลมต่อไปนะคะ แต่ลองสังเกตเพิ่มเติม เมื่อน้ำเนี่ยเคลื่อนที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบอะโปพลาสหรือแบบซิมพลาสมาทางขนรากแล้วก็เซลล์ต่างๆในคอร์เทกซ์เนี่ย พอมาถึงชั้น เอนโดเดอร์มิส ก็คือชั้นนี้ พอมาถึงชั้นนี้ เอนโดเดอร์มิส เนี่ยนะคะ เราจะพบว่าน้ำที่ถูกลำเลียง ไปตามผนังเซลล์เนี่ย ด้านที่มันมี แถบ Casparian strip เนี่ย Casparian strip ก็คือแถบเนี้ยค่ะ เนี่ย มันจะเปลี่ยนรูปแบบการเคลื่อนที่นะคะ หรือรูปแบบการลำเลียงเนี่ย เป็นซิมพลาสเลย นี่นะคะ เห็นไหม ตอนแรกจากสีแดง ซูม ตอนแรกจากสีแดง เปลี่ยนเป็นน้ำเงินเลยค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย กลายเป็นสีน้ำเงินนะคะ เพื่อเลี่ยงแถบ Casparian strip นะคะ แล้วก็เข้าสู่ไซเลมต่อไปนั่นเอง วิธีการลำเลียงน้ำก็มี2แบบ แบบอะโปพลาสก็คือซอกแซกซอกแซกตามช่อง แต่ซิมพลาสคือทะลุปึ้งถึงไซเลมได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูต่อ พอน้ำมันเข้าท่อไซเลมมาแล้ว ใช่ไหม การลำเลียงน้ำภายในลำต้นเนี่ย มันก็จะเกี่ยวข้องกับแรงดึงน้ำที่อยู่ในท่อไซเลมใช่ไหมคะ แรงดึงจากการคายน้ำค่ะ เคยพูดไปเมื่อคลิปวิดีโอที่แล้วแล้ว แรงดึงจากการคายน้ำมันมีความเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันถูกคายน้ำออกไปทางปากใบ คายน้ำออกไปทางปากใบเนี่ยนะคะเนี่ย คายออกมาคายออกมา มันก็ต้องมีการดึงน้ำจากด้านล่างเพื่อขึ้นไปทดแทนน้ำที่เสียไปใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้รากเนี่ยดูดน้ำเข้ามาค่ะ water uptake from soil นะคะ น้ำเข้ารากค่ะ น้ำเข้าราก น้ำเข้ารากนะคะ ทีนี้พอ น้ำเนี่ย ถูกรากเนี่ยดึงเข้าไปใช่ไหมคะ รากเนี่ยดึงน้ำจากดินเข้ามาในท่อไซเลมเข้ามาในท่อไซเลมทีนี้ มันก็จะถูกลำเลียงอย่างต่อเนื่องขึ้นไปจนถึงข้างบน โดยไม่ขาดตอนนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของตัวมันเองนะคะ นี่นะคะเขาก็ซูมมาให้ดูนะคะ เขาเรียกว่า cohesion นะคะ หรือว่าแรงเชื่อมติดนะคะ cohesion หรือว่าแรงเชื่อมติดนะคะ มันคือ แรงที่เอาไว้ยึดระหว่างโมเลกุลของน้ำด้วยกันเองนะคะเนี่ย cohesion by hydrogen bonding นะคะ ก็คือน้ำระหว่างน้ำกันเองเนี่ยมันยึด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  ไปด้วยกัน แล้วนอกจากนี้น้ำมันจับกลุ่มกันเองยังไม่พอ น้ำมันยัง มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของมันกับ ผนังท่อ ไซเลมด้วยนี่นะคะ เห็นไหมคะ cell wall กับน้ำมันก็ยึดกันไปด้วยค่ะ ด้วยแรง adhesion นะคะ หรือแรง ยึดติดค่ะ แรงเชื่อมติดหรือแรงเชื่อมแน่นเนี่ยแล้วแต่บางที่นะเรียกแรงเชื่อมแน่นก็ได้เรียกแรงเชื่อมติดก็ได้ ยึดระหว่างน้ำกับน้ำ แต่ถ้าแรงยึดติดหรือ adhesion เนี่ยจะยึดระหว่างน้ำกับ ผนังของท่อ นะคะ ทีนี้เมื่อมันมีการยึดแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้น้ำภายในท่อไซเลมเนี่ย สามารถเคลื่อนที่ขึ้นไปได้นะคะ เมื่อมีการคายน้ำจากด้านบน น้ำด้านบนถูกออกไป ก็ต้องถูกแทนที่ มันก็ดึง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 ขึ้นไป สามารถเคลื่อนที่ไปยังส่วนต่างๆของ พืชได้นั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูภาพนี้ เขาบอกว่าใน สภาวะที่อากาศเนี่ยมันมีความชื้นสัมผัสเนี่ยสูง มันก็จะไม่สามารถคายน้ำได้ตามปกติใช่ไหมคะ เพราะปกติแล้วเนี่ยเราจะคายน้ำได้ ในสภาวะที่มีความชื้นต่ำใช่ไหม ทีนี้เนี่ยในเวลากลางคืนเนี่ยที่ปากใบมันปิดเนี่ยค่ะ น้ำมันก็จะยังคงเคลื่อนที่เข้าสู่ท่อไซเลมของรากนี่แหละ เพราะว่ารากเนี่ยมันยังคงมีการดูดน้ำจากดินตลอด มันก็ทำให้เกิด แรงดันภายในรากเรียกว่าแรงดันรากเนาะ ทำให้น้ำที่อยู่ในไซเลมเนี่ยมันผ่านออกมาทางรูหยดน้ำหรือไฮดาโทดนะคะ ไฮดราโทดนะคะ หรือว่ารูหยดน้ำนั่นเอง ทบทวนใหม่ เอาใหม่นะ คือเวลากลางคืนที่มันปากใบมันปิดเนี่ย น้ำมันก็ยังคงเข้ามาในลำต้นเหมือนเดิม เพราะว่ารากเนี่ยมันเกิดการดูดน้ำตลอดเวลา เรียกว่าแรงดันรากใช่ไหมคะ ทำให้น้ำที่อยู่ในไซเลมเนี่ยมันผ่านออกมาทางรูหยดน้ำเรียกว่าไฮดราโทด ก็ซึ่งเป็นส่วนปลายของท่อไซเลมนี่แหละ อยู่บริเวณขอบใบ ใช่ไหม หรือว่าปลายใบนะคะ มันก็จะออกมาในรูปหยดน้ำ ปรากฏการณ์ที่เกิดหยดน้ำแบบนี้เขาเรียกว่ากัตเตชันนะคะ ปรากฏการณ์กัตเตชันนะคะ ก็คือมีหยดน้ำ ออกมา บริเวณปลายใบหรือขอบใบนั่นเอง ผ่านรูที่มีชื่อว่าไฮดราโทดนะคะ ทีนี้เนี่ย นอกจากไซเลมของพืชเนี่ยจะทำหน้าที่ลำเลียงน้ำเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ลำเลียงสารอาหารด้วยนะคะ ซึ่งสารอาหาร ที่มีความสำคัญต่อพืชเนี่ย มันก็มีอยู่ มากมายเลยทีเดียวนะคะ เราก็จะมาดูกันว่า พืชแต่ละชนิดเนี่ย มันก็ต้องการธาตุอาหารที่ไม่เหมือนกันนะคะ โดยธาตุอาหารก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบเลย สำคัญสำคัญเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุอาหารหลักนะคะ แมคโครแปลว่าใหญ่แปลว่าหลักนะคะ นิวเทรียนก็คือสารอาหารเนาะ มีธาตุอาหารหลัก ซึ่งเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการเยอะ ต้องการในปริมาณมาก ส่วนธาตุอาหารรองเนี่ย พืชต้องการในปริมาณที่น้อย แต่ว่าก็ขาดไม่ได้ธาตุหลักก็คือพืชต้องการมาก รองก็คือพืชต้องการน้อย ต้องการน้อยแต่ห้ามขาดนะจ๊ะ ทีนี้เราก็มาดูธาตุอาหารหลักบ้างนะคะ พืชต้องการมาก มีอยู่9ชนิดค่ะ มีอยู่เยอะแยะมากมายเนาะ ก็คือ ธาตุคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน แล้วก็จะพบอื่นๆอีก ไนโตรเจน โพแทสเซียม อีกมากมายนะคะ มีอะไรบ้างนะ คาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจนนะคะ ไนโตรเจนนะคะ โพแทสเซียมนะคะ ฟอสฟอรัส Ca อะไร แคลเซียม แมกนีเซียม แล้วก็ซัลเฟอร์กำมะถันนะคะ มี9อันไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ มีอยู่9ชนิดนะคะ ซึ่ง ธาตุต่างๆเนี่ย CHO เนี่ยเราเจอโอ้หลากหลายมาก เจอหลากหลายที่มาก แต่ทีนี้เนี่ย เราจะมาดูว่าถ้าพืชมันขาดธาตุ N P นะคะเนี่ย N K P C A M G S เนี่ยจะเกิดอะไรกับพืชบ้างนะคะ CHO เนี่ยเจออยู่แล้วตลอดในน้ำในแก๊สในอากาศใช่ไหมได้อยู่แล้วนะคะ CHO อ่ะทีนี้ถ้า N ไนโตรเจนขาดใบก็จะทำไม เหลือง ใบก็จะเล็กลำต้นแคระแกนแต่ถ้าโพแทสเซียม ก็ทำให้ต้นพืชเนี่ยไม่แข็งแรง ลำต้นอ่อนแอขอบและปลายใบก็ไหม้นะคะส่วน ฟอสฟอรัสล่ะ ฟอสฟอรัสเนี่ยไนโตรเจนเกี่ยวกับใบนะคะ โพแทสเซียมเนี่ยเกี่ยวกับ ผลเกี่ยวกับเรื่องลำต้นด้วยเกี่ยวกับผลด้วยรักษาสมดุลไอออนความดันต่างๆแต่ถ้าเป็นฟอสฟอรัสเนี่ยจะเกี่ยวกับ การออกดอกออกผลสร้างเมล็ดนะคะถ้าขาดฟอสฟอรัสไปเนี่ยเขาบอกว่าระบบรากเนี่ยจะไม่เจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ใบแก่เนี่ยจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงหรือสีม่วงแล้วกลายเป็นน้ำตาลแล้วก็หลุดร่วงไป ลำต้นแคระแกรนไม่ผลิดอกออกผลก็ หลากหลายเลยและส่วนแคลเซียมบ้างล่ะ แคลเซียมน่ะใบที่ออกมาใหม่เนี่ยถ้าขาดแคลเซียมใบจะ หงิกงอ ตายอดไม่เจริญอาจมีจุดดำที่เส้นใบ รากสั้นผลแตกส่วนแมกนีเซียมล่ะ ถ้าขาดแมกนีเซียมเนี่ยแมกนีเซียมนี่ เกี่ยวข้องกับการสร้างคลอโรฟิลเลยนะ อ่ะแมกนีเซียมเนี่ยถ้าไม่เจอถ้าขาดใบแก่ก็จะเหลืองนะคะยกเว้นที่เส้นใบนะคะจะเกิดแล้วก็จะเกิดจุดสีแดงบนใบใบร่วงแล้วก็หล่นเร็วด้วย ส่วนกำมะถันก็ทำให้ใบอ่อนและใบแก่เนี่ยเหลืองซีดลำต้นอ่อนแอสรุปว่า พืชต้องการธาตุหลักอยู่ 9 อย่างนะคะ ซึ่ง 9 อย่างเนี้ยส่งผลต่อการดำรงชีวิตของพืชอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นใบดอกผลทุกอย่างนะคะส่วนธาตุอาหารรองบ้างล่ะธาตุอาหารรองเนี่ยพืชต้องการเพียงเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ขาดไม่ได้เลยก็มีอีก9ชนิดเหมือนกันนะคะก็คือ Cl Fe B Zn Mn Cu MO Ni Si แต่ละอันคืออะไรบ้าง เรียนในวิชาเคมีมาแล้ว Cl คืออะไรคะ คลอรีน Fe ล่ะเหล็ก B โบรอน Zn สังกะสี Mn แมงกานีส Cu ทองแดง MO โมลิบดีนัม Ni นิกเกิล Si ซิลิคอนนะคะซึ่งธาตุอาหารต่างๆเนี่ยเหล่านี้เลยเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะผสมกับน้ำภายในดินนะคะทุกอย่างเลยนะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันจะไป ผสมนะคะละลายเนาะละลายผสมกับน้ำในดินนะคะมันก็จะอยู่ในรูปของสารละลายแล้วก็จะถูกลำเลียงเข้าท่อที่พูดมาสักครู่นี้ก็คือท่อไซเลมนะคะไปยังส่วนต่างๆของพืชนะคะ แล้วธาตุอาหารที่พืชลำเลียงเข้าไปในไซเลมนั้นเนี่ยเป็นสารอนินทรีย์ที่ประกอบไปด้วย ธาตุอาหารหลากหลายชนิด ซึ่งมันจำเป็นต่อการดำรงชีวิต แล้วก็การเจริญเติบโตของ พืชนะคะ เราก็จะเห็นว่า โอ้โหธาตุอาหารต่างๆ เป็นไง มีความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญต่อการ ดำรงชีวิตของพืช มากเลยนะคะ วันนี้เราก็รู้ว่าพืชเนี่ยมีการลำเลียงน้ำแบบไหนมีอะโปพลาสซิมพลาสนะคะ แล้วก็มีการเคลื่อนที่ของน้ำในรูปแบบ แรงดึงจากการคายน้ำนะคะ เพราะว่าใบของพืชเนี่ย มันคายน้ำออกไป มันก็ทำให้สูญเสียน้ำในลำต้น ดังนั้นเราก็ต้องมี น้ำเข้ามาทดแทน น้ำเข้ามาทดแทน ผ่านแรงดึงจากการคายน้ำ ซึ่งโมเลกุลของน้ำยึดกันเองเขาเรียกว่าแรง cohesion หรือแรงเชื่อมติดเชื่อมแน่นก็ได้นะคะ แล้วถ้าแรง adhesion และอีกอันนึงก็คือแรงยึดติดระหว่างตัวน้ำกับผนังของท่อไซเลมนั่นเอง เรียกว่า adhesion นะคะ แล้วก็มีพูดถึง guttation ก็คือการที่น้ำออกมาเป็นหยดบริเวณขอบใบหรือรูไฮดาโทดนะคะ แล้วก็มีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชนะคะสำหรับคลิปวิดีโอที่ 4 นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ เกี่ยวกับการลำเลียงอาหารของพืชและนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ